กล่าวราชสดุดี กอง นั่ง
ข้าลูกเสือ เชื้อไทย ใจเคารพ ขอน้อมนบบาทบง พระทรง ศรี พระบาท มงกุฎเกล้า จอมเมาลี ทรงปราณีก่อเกือ ลูกเสือ มา ทรงอุตสาห์ อบรม บ่มนิสัย ให้มีใจรักชาติศาสนา ทรงสั่งสอน สรรพกิจ วิทยาเป็นอาภาผ่องพุทธ วุฒิ ไกร ดังดวงจันทราทิตย์ ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มพบ สม สมัย พระคุณนี้จะสถิต สนิทใน ดวงหทัยถวยราชไม่คลาด เอ่ย